ฮอยไทยอีสาน สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะพาท่านผู้ชมมารู้จักสรรพคุณทางยาและประโยชน์ของสมอไทยนะคะ โดยเฉพาะท่านผู้ชมที่มีปัญหาการท้องผูกอยู่เป็นประจำนะคะ มาฟังกันเลยค่ะว่าสมอไทยจะช่วยได้ยังไงนะคะ ซึ่งคลิปนี้นะคะได้มีโอกาสมาเที่ยวทุ่งนา ก็เลยได้มาเจอกับสมอต้นใหญ่ต้นนี้ล่ะค่ะ สมอไทยก็ถือว่าเป็นสมุนไพรที่มีมานานแต่โบราณแล้วนะคะ ส่วนที่ใช้เป็นยาก็คือ ดอกแล้วก็ผลค่ะ ดอกจะมีสรรพคุณเป็นยาแก้บิดค่ะ โดยการนำดอกประมาณหนึ่งกำมือนะคะ ต้มกับน้ำหนึ่งลิตร เคี่ยวให้เหลืออยู่ประมาณหกร้อยซีซีค่ะ จากนั้นก็กรองเอาเฉพาะน้ำไว้ดื่ม ดื่มตลอดทั้งวันนะคะ ก็คือให้แบ่งดื่มตลอดทั้งวันค่ะ ก็จะช่วยรักษาอาการปวดบิดให้หายได้นะคะ นี่ก็คือดอกของสมอไทยนะคะ ส่วนสรรพคุณทางยาของลูกสมอไทยนะคะ ถ้าเป็นลูกสมอแก่นะคะ ให้นำมาทานสดๆ ก็จะช่วยขับเสมหะ แก้ไอ แก้การเจ็บคอได้ดีเช่นกันค่ะ และสรรพคุณเด่นๆของสมอไทยนะคะ ก็คือเป็นสมุนไพรที่มีฤทธิ์เป็นยาระบายได้ดีทีเดียวค่ะ สมอไทยจึงขึ้นชื่อในเรื่องเป็นยาสมุนไพรที่ช่วยแก้อาการท้องผูกได้ผลดีมากๆเลยค่ะ และยังช่วยขับลมในลำไส้อีกด้วยนะคะ ส่วนที่จะนำมาใช้เป็นยานะคะ นั่นก็คือ ผลของสมอค่ะ แต่ว่าต้องเป็นผลอ่อนนะคะ ในการที่จะนำมากินเป็นยาระบายหรือว่าแก้การท้องผูกนะคะ เพราะว่าผลอ่อนจะมีฤทธิ์เป็นยาระบายได้ดีกว่าผลแก่ค่ะ เราจะนำมาใช้โดยจะกินผลอ่อนแบบสดๆเลยก็ได้ค่ะ หรือว่าจะนำผลอ่อนประมาณห้าลูกนะคะ นำไปต้มใส่น้ำสองร้อยมิลลิลิตรค่ะ แล้วก็ก่อนจะต้มก็ใส่เกลือสักเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้ตัดรสขมของสมอไทยนะคะ จากนั้นก็นำไปต้มเดือดประมาณสิบนาทีค่ะ ต้มเดือดแล้ว เราก็กรองเอาเฉพาะน้ำดื่ม ให้ดื่มวันละครั้งนะคะ หลังจากที่เราดื่มน้ำต้มลูกสมอไทยไปแล้วนะคะ ประมาณสองชั่วโมงค่ะ ได้ผลเลยค่ะ จะทำให้ระบายท้องได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ สำหรับน้ำต้มลูกสมอค่ะ แต่อย่าลืมนะคะว่าต้องเป็นผลอ่อนค่ะ ในการนำมาต้มเพื่อรักษาอาการท้องผูก ช่วยเป็นยาระบายนะคะ และไม่เพียงเท่านี้นะคะ สำหรับสรรพคุณของสมอไทยค่ะ ตำรายาแผนโบราณนะคะ ยังบอกไว้ว่าให้นำผลแก่ของสมอไทย ไปดองใส่กับน้ำหมูดโค จะเป็นยาแก้ปวดเมื่อยตามร่างกาย แก้อาการอ่อนเพลีย ท่านผู้ชมรู้ไหมว่า น้ำหมูดโคนี่คือน้ำอะไรคะ น้ำมูตรโค คือน้ำเยี่ยวของวัวนั่นเองค่ะท่านผู้ชม คนสมัยก่อนเขานำมาดองใส่สมอไทยค่ะ ที่เล่าให้ฟังนี้ก็คือเป็นสูตรยาสมัยโบราณนะคะ สมัยก่อนที่คนโบราณเขาทำกินกันนะคะ ก็จะช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย จากการทำงานหนักนี่แหละค่ะท่านผู้ชม เขาก็จะใช้วิธีนี้นะคะ อันนี้ก็คือเรานำมาเล่าสู่กันฟังเฉยๆนะคะท่านผู้ชม เป็นยังไงบ้างคะกับสรรพคุณของสมอไทยค่ะ ถ้าใครที่มีปัญหาท้องผูกอยู่เป็นประจำนะคะ ก็เอาสมอไทยนี่แหละค่ะไปกินได้เลยนะคะ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะ เพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากช่องฮอยไทยอีสานนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ